ทั้บรหารครับทขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านเลยต้อนราประสูงงานในวันนี้ครับกับการเปิดตัวภารกิจทาแหบเกาะคอมดี้ไอเลนที่ท่านเนี่ยเป็นทางการหน่งครั้งครับสวัสดีครับ ที่เสี่ยงหัวเราะเป็นที่ระลึกเพื่อว่าเธอจะคิดถึง